สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแม่หมอไนซ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับการทำนายดวงของชาวราศีเมถุนในเดือน อ่า ในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันเป็นปีใหม่ ปีฉลูนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าดวงครึ่งปีแรกของคุณเป็นอย่างไรนะ สำหรับชาวราศีเมถุน ตัวคุณเองค่อนข้างคิดกังวล วิตก ในสถานการณ์ต่างๆ เรื่องต่างๆ อาจจะมีเรื่องเข้ามาทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างกังวลใจ ว้าวุ่นใจ คิดมาก กับการดำเนินชีวิต แต่ตัวคุณเนี่ยเป็นคนวางแผนชีวิตอยู่แล้ว นะ อะไรที่เตือนให้ระวังบ้าง หนึ่ง เรื่องของคดีความ ถ้าใครมีคดีความ ก็อาจจะต้อง วางแผนสู้ดีๆ หรือใครที่กำลังจะจรดปากกา เซ็นสัญญาใดๆก็แล้วแต่ ตัดสินใจดีๆ ปรึกษาก่อนนะคะ ปรึกษาคนรอบข้าง ปรึกษาซินแสให้ดีก่อน ก่อนการตัดสินใจ เรื่องการเงินเป็นปีที่มีโอกาส หนึ่ง ใครที่เป็นเจ้าหนี้ ลูกหนี้ จะกลับมา หาคุณ หรือถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องคดีความ ปีนี้จะจบลง ครึ่งปีแรกจะจบลงนะคะ เรื่องของคดีความ แต่เรื่องของการเงินดีไหม การเงินยังไม่ค่อยดี การเงินเนี่ย เรียกได้ว่าต้องทำบุญหนักหน่อยนะ เป็นปีที่ชาวราศีเมถุน ต้องทำบุญหนักหน่อยนะคะ ไม่ค่อยดีเรื่องของการเงิน แต่มีเงินกินเงินใช้ไม่ขาด แต่จะเอาเงินเป็นเงินก้อนเงินใหญ่เงินหลักนั้น แม่หมอในว่ายังนะคะ เพราะว่าจะมีโอกาสในการเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นความตาย ระวังเรื่องของสุขภาพไว้ให้ดีนะคะ ในช่วงนี้ระมัดระวังให้มากๆในครึ่งปีแรก แล้วชาวราศีเมถุนเนี่ย เรื่องของความรักเป็นอย่างไร เรื่องของความรักถ้าใครทะเลาะ ใครมีปัญหา จะกลับมาคืนดีกันนะคะ เขาจะกลับมาคืนดีกับคุณ ตัวคุณเองก็ต้องพยายามในการปรับตัวเช่นเดียวกัน ใครยังไม่มีคู่ ใครยังไม่มีแฟน ก็ได้จะได้เจอ ได้เจอคู่มาจากเรื่องของ เดินทาง ได้ไปในตามที่ต่างๆ หรือในที่ทำงานนะคะ บางท่านมีโอกาสในการที่แต่งงานฟ้าแลบ ได้เจอคู่ ได้แต่งงาน ในครึ่งปีแรกนี้เป็นอะไรที่ผงผาง เป็นอะไรที่แบบ เออ ตื่นเต้นมากสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ในเรื่องของความรัก ความรักเนี่ยถือว่าดีไหม ความรักถือว่าดีค่ะ แต่ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่ต้องแข่งขันน่ะ ไม่ได้อะไรมาง่ายๆ ต้องมีการแข่งขัน ต้องมีการ เอ่อ พยายามกระตือรือร้น ในเรื่องของความรัก แล้วจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ ราศีเมถุนของเรา สุขภาพระมัดระวังสุขภาพนิดนึงนะคะ สุขภาพระวัง ระวังเรื่องของอะไร ในเรื่องของระบบช่องท้อง ใครเป็นเพศหญิงก็ระ- ระบบมดลูกนะคะ ช่องท้องทั้งหมด แล้วก็อาการปวดแขนปวดขาปวดคอ แล้วถ้าเกิดใครเป็นเพศชายก็ระมัดระวังเรื่องของอวัยวะเพศชายนะคะ ในช่องท้อง ท้องน้อยนะคะ ระมัดระวังเรื่องของหัวเข่าด้วยนะคะ บางทีความสุขของชาวราศีเมถุนก็จะมาจากเรื่องของการมีโลกส่วนตัวของตัวเอง ไม่สุงสิงกับใคร ไม่ยุ่งกับใคร จะมีความสุขนะ กับการที่ให้เขาอะดูแลเรา ใครเป็นแฟนชาวราศีเมถุนก็ต้องเข้าใจเขา เพราะว่าเขาก็จะเป็นคนที่ช่างสังเกตนะ อย่าทำให้เขาไม่ไว้วางใจ เพราะนั่นจะหมายถึงเขาจะตามสืบทุกอย่างเรื่องราวต่างๆ เขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ เขาเป็นคนที่ไม่ยอมต่อสิ่งต่างๆ ในเมื่อมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง ถ้าเป็นเรื่องที่ถูกต้องยอมกันได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ผิด ชาวราศีเมถุนสู้นะคะ แต่ถึงโดยรวมว่าการเงินไม่ค่อยดี แต่เรื่องของการเงินเนี่ย เอาจริงๆแล้วอ่ะ เครียด แต่ก็ยังมีกิน มีใช้ ไม่ได้ทุกข์ร้อนหรืออะไร แต่ตัวเราอะ โดย โดย โดยเดิมแล้วว่าเป็นคนที่เครียดง่ายอยู่แล้วนะคะ คิดเยอะอยู่แล้ว การวางแผนเงิน การเงินที่ดีเนี่ย จะช่วยให้เรื่องของการเงินเนี่ย คลี่คลายไปได้ นี่เป็นการทำนายดวงครึ่งปีแรกของชาวราศีเมถุนนะคะ จริงๆอ่ะ ตั้งใจจะเอาเงินอ่ะ ไปทำอะไรบางอย่างที่ตัวเองชอบ ตัวเองอยากทำมาก แต่บอกเลยว่าพักไว้ก่อนนะ อย่าพึ่ง ถ้ามีโอกาสเนี่ย ก็ทำบุญสังฆทาน ทำบุญลงศพ หรือทำบุญของเด็กอ่อนนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุน ก็เป็นช่วงที่ ต้องหืดขึ้นคอเหนื่อยหน่อยนะคะ เอาล่ะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการทำนายดวงของชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ทุกท่านขอให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีนะคะ อย่างไรก็ตามขอพรองค์พ่อพระศิวะหรือขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศ เพื่อให้เรื่องของ อุปสรรคทั้งหลาย แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพยันตรายทั้งปวง แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ มีสติให้มาก